สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม มิตซูบิชิ ไทรทันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะเขาโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ สำหรับหลอดไฟของเขานะคะ ลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าเดิมสีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ลูกค้าโลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ รถเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ลูกค้า สามารถแอดไลน์เข้ามานะคะ ตามลิงก์ที่ผึ้งให้นะคะ อ่าแล้วขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้นะคะ ตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ อย่างนี้เลย ใหม่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ แคปเปิดได้นะคะ สวยๆกันเลยค่ะ ใหม่มากน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้า ย้ำราคากันอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ผึ้งต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ